I'm a fucking crazy shit.
เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมอยู่ผมนายตีไปได้กับเกม Surgeon Simulator 2013 กันในตอนที่ 7 แล้วนั่นเองนะครับวันนี้ก็อยู่กับคุณหมอปะแปงท่านเดิมนะเพิ่มเติมคือเปิดกล้องครับผม สำหรับในวันนี้นะครับเราก็ได้รับภารกิจสำคัญนะครับนั่นก็คือการผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจท่านประธานาธิบดีคนใหม่นั่นเองครับผมเนื่องจากว่าท่านประธานาธิบดีนะครับได้ทำการกินปลาร้าหมดอายุนั่นเองนะครับทำให้เขาเกิดหัวใจวายครับผมท่านประธานาธิบดีคนใหม่นะครับรู้สึกจะมีตังค์มากมายครับผมและนี่ก็คือโอกาสที่ทำให้โรงพยาบาลของเรานี่ร่ำรวยมากขึ้นครับผม สำหรับการผ่าตัดครั้งนี้จะเป็นไงนะไปรับชมกันเลยครับผมมาแล้วครับผมโอ้โหดูเหมือนว่าเขาจะให้เราเลือกหัวใจเปลี่ยน2ดวงนั่นเองนะครับก็จะมีหัวใจทองคำครับผมกับหัวใจที่แข็งเป็นหินนะครับจะเป็นแบบว่าหัวใจร่ำรวยนะครับหรือว่าใจแข็งเหมือนหินก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมเอาละครับสวัสดีครับผมคุณทรัมป์มาตอนนี้ชะตากรรมของท่านอยู่ในมือผมแล้วครับผม <laughs> โอเคไหนดูหน้าหน่อยสิแม่หน้าไม่น่าเป็นคนรวยครับผมไหนขอดูฟันของท่านก่อนนะครับว่าเป็นทองคำหรือเปล่าอาปากบอกให้อาปาก แหมอ้าปากไม่ยอมอ้าปากครับผมโอ้โหมีเหล้ายี่ห้อทรัมป์ด้วยนะครับไหนขอจับดูสิ <laughs> อ้าปากรอครับผมมา เราจะทำการเทไวน์เทเหล้าให้ <laughs> คนไข้กินครับผม อร่อยเหลือเกิน <laughs> นอนป่วยแล้วยังจะกินเหล้าอ้าปากไอ้ โอ้โหตีหัวแตก โอ้โห อุปกรณ์แต่ละอุปกรณ์ครับแม่มีดทองคำแล้วก็มีสเต็กให้กินด้วยนะครับขอเอาสเต็กให้คุณทรัมป์กินหน่อยครับจะกินไหม ไม่กินใช่ไหม ก็ทิ้งไว้ข้างๆเลยแล้วกันไหนขอดูแผลคุณหน่อยนะครับมาเปิดสิเปิดครับอ้าวชนสเต็กกระเด็น <laughs> นี่แน่ นี่แน่ <laughs> หน้าบึ้งนะครับโอ้โหมีลิปสติกด้วยครับผมเฮ้ยเอาแต่ลิปสติกสิ สีอะไรดี สีม่วงนะครับขอทาปากคุณทรัมป์ก่อนครับผม วันนี้จะมาสอนทำการแต่งหน้าครับผม แต่งหน้าเอ้ยทาให้โดนปากสิครับ <laughs> นี่อย่างนี้ครับ นี่ <laughs> นี่เขาให้เรามาผ่าตัดครับเรามัวแต่ทำอะไรก็ไม่รู้ครับผมโอเคเริ่มทำการหยิบขวานทองคำครับผมคุณทอมครับคุณเตรียมใจหรือยังยังไม่ได้เตรียมใจเลยแต่ว่าผมจะฟันแล้วนะครับ โอ้ยอุ้ยอุ้ยปากเอาขึ้นไม่ได้เอาขึ้นไม่ได้โอ้โหโอ้โหถึงกับแม่ฝังลึกเลยครับเมื่อกี้คุณหมอท่านนี้ก็โหดครับผมเพราะฉะนั้นก็ง้างอีกแล้วง้างอีกแล้วโอ้โหฟันไม่โดนนี่เป็นไงเอาติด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  ขวานทองคำโอ้โหกระดูกร่อนครับตอนนี้กระดูกร่อนโอ้ยตับกระจายตับกระจายนี่เป็นไงเหลืออีกกี่ซี่ล่ะกระดูกโอ้โหเสียงดังฟังชัดครับผมแม่นี่แน่ ต่อครับต่อเข้าไป น่าจะไม่ต้องใช้ขวานนะครับโยนทิ้ง <laughs> หยิบกระดูกขึ้นมาแหมกระดูกคุณสวยเหลือเกินครับแคะจมูกแคะจมูก <laughs> มัวแต่ล้อเล่นกับคนไข้อยู่ได้มาหยิบเศษกระดูกทิ้งก่อนครับกระดูกของท่านนี่แบบแข็งจริงๆครับผมนี่แน่เอาละครับหยิบโอ้โห ตับของคุณนี่สดใสจริงๆครับผม มาเราจะทำการ ถูครับถู หน้าตาแบบไม่รังเกียจมากครับผมดูเหมือนว่าตอนนี้หุ้นกำลังตกนะเพราะว่าเกิดเหตุการณ์ประธานาธิบดีล้มป่วยกระทันหันนั่นเองครับผมหยิบปอดออกมาโอ้โหนาฬิกาหลุด <laughs> นี่ก็คือปอดของคุณครับโอ้โหมีรูซะด้วยโอเคโยนทิ้งไป เอาละครับเหลืออีกข้างหนึ่งโอ้โหรู้สึกว่าข้างนี้จะหยิบยากครับผมหยิบยาก หมอต้องกระชากออกมา เอาละครับขอวางไว้ที่หน้าก่อน <laughs> จะว่าไปเข็มฉีดยานี่หมอไม่เคยเห็นเลยนะพยาบาลเอามาให้เหรอไหนขอลองฉีดหน่อยนะครับจึก โอ้โหเฮ้ยอะไรวะโอ้ยเสียเลือดมากขึ้นเอาตายแล้วครับคุณหมอไม่น่าเลยครับผมโอ้ยนี่อะไรวะ อ๋อที่โกนคิ้วครับไหนขอลองโกนคิ้วคุณหน่อยนะ <laughs> โอ้โหจะไปบวชไหมครับสนใจจะบวชไหมครับคุณทำเดี๋ยวโกนคิ้วให้ <laughs> ต้องทำการผ่าตัดแบบจริงจังแล้วครับผมหมา เรียบร้อยกระเพาะอาหารครับผมต่อไปก็จิ้มด้านบนจิ้มโอ้โหโอ้โหเสียเลือดเยอะเฮ้ยคุณทำคุณกำลังจะแย่คุณกำลังจะแย่ครับผม <laughs> หมอกำลังจะช่วยครับผมมาหยิบอ้าวหยิบไม่ได้เฮ้ยลำบากลำบากลำบนโอ้โหใจเย็นนะใจเย็นโอ้โหเฮ้ยชูริเคนชูริเคนนี่ <laughs> คุณทำครับมาหมอจะทำการผ่ากระดูกเพิ่มนะครับ โอ้ หมอเสียใจด้วยนะครับคือหมอได้พยายามอย่างเต็มที่แล้ว <laughs> เอาใหม่ครับผมเมื่อกี้นี่แบบว่าติดเล่นไปหน่อยนะครับคุณทำนี่บอกว่า เอ้ยโอ้โหเมื่อกี้เหมือนวิกจะหลุด <laughs> คราวนี้หมอจะตั้งใจผ่านะครับคุณทำ ทำใจดีๆไว้นะครับ ทำใจดีๆไว้ <laughs> อุปกรณ์ที่เราจะมาใช้ครับนั่นก็คือเฮ้ยค้อนเล็กเหรอเฮ้ยชูริเคนดีกว่าครับผม มาเฮ้ยไม่เอากล่องนี้เอาชูริเคน มาเลยโอ้ยเสียวสยองจริงๆ โอ้โหโอ้โหรู้สึกว่าจะไม่เหมาะกับการผ่าตัดเท่าไหร่นะหมอจะทำการโยนทิ้งนี่แน่ล่อนเป็นแบบนารูโตะครับผม คุณทำครับ หมอเชี่ยวชาญการใช้เลเซอร์ที่สุดแล้ว หมอจะค่อยๆเลาะกระดูกของคุณออกมาอย่างนิ่มนวลครับผม มาเป็นไงล่ะครับ โอ้โหเลือดกระฉูดเลยครับคุณทำ ไม่ต้องห่วงเชื่อใจหมอเถอะหมอผ่าตัดมาหลายคนแล้วแล้วก็ตายมาหลายคนแล้วด้วย <laughs> คุณทำ กระดูกร่อนหรือว่าเนื้อร่อนก็ไม่รู้นะครับตอนนี้ ค่อยๆจี้กระดูก จี้เป็นจุดๆไปครับผม รับรองว่าคุณต้องรอดเชื่อมือหมอเถอะ หมอผ่ามาหลายคนแล้วครับหมอเลือดคุณทำจะหมดตัวแล้วครับโอเคทิ้งเลเซอร์ครับโอ้โหตอนนี้กระดูกป่นเป็นผงครับผมคุณทำครับนี่ก็คือตึกที่คุณสร้างใช่ไหมครับ เราจะทำการมอบให้คุณครับผม เราไม่ควรจะล้อเล่นกับท่านประธานาธิบดีนะครับใช่ไหมใช่ไหม <laughs> โอ้โหคุณทำนี่แบบ คุณเป็นคนตลกจริงๆครับผมเอาละครับก่อนอื่นต้องหยิบค้อนทองคำขึ้นมาครับผมมาหยิบให้ดีๆครับผมเอาละครับหยิบค้อนขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับผม ค่อยๆทำการ ตอกครับผม ตอกเนี่ย ตอกสะเบาเลยจะแตกไหมเนี่ย ค่อยๆครับผมค่อยๆแบบบรรจงตอกแม่ไม่ทันกิน โอเคนี่ครับต้องทำการงัดกระดูกอย่างนี้ หมอของเรา อ้าวไม่โดน หมอของเราโอ้ย เฮ้ยใจเย็นนี่ ตอกกระดูกตอก ตอกค่อยๆแตกออกโอ้เรียบร้อยเฮ้ยติดค้อนด้วย <laughs> นี่เนี่ย โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยติดโอ้โหขวานออกมาแล้ว เหลืออีกสองซี่เหลืออีกซี่เดียวครับ นี่แน่ เอาละหลุดเรียบร้อยครับผมค้อนก็ไม่จำเป็นอีกแล้วตอนนี้ก็ค่อยๆทำการ เราะไอ้พวกนี้ออกมานะครับ โยนไปเลยกระดูกชิ้นใหญ่ครับผมปอดนะจ๊ะแหมไม่ต้องเก็บไว้หายใจแล้วครับ <laughs> มา เรียบร้อยหมอฝากนาฬิกาไว้ในท้องคนไข้อีกแล้วตับนี่ท่าทางจะหยิบยากครับผม มาชั่งตับมันก่อนครับผมตอนนี้ขอทำการผ่าตัดกระเพาะอาหารออกก่อนนะครับ มาเลยครับผม ค่อยๆบรรจงลงมีดนะครับ อุ๊ยอุ๊ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยผิดอัน ถูกต้องครับผม เรียบร้อยหลอดอาหารก็ออกไปแล้วครับผมตอนนี้ก็ต้องทำการผ่าตัดหัวใจนะครับ เอาไอ้หลอดนี้ออกก่อนได้ไหมไอ้หลอดนี้เกะกะเหลือเกินนะหยิบก็ไปโดนตอนนี้ก็ช่างหัวมันนะครับ <laughs> อุ้ยไอ้จะไปจับเราเหล็กทำไมเราจะจับไอ้นี่มีดผ่าตัดเอามีดผ่าตัดฝั่งนี้ก็ได้ นี่แน่ โอเคได้แล้วครับผมตอนนี้ก็ต้องทำการค่อยๆผ่าตัดหัวใจคุณทำนะครับ เป็นไงหลุดเรียบร้อยหลุดเรียบร้อยเหลือตรงไหนบ้าง เหลือตรงไหนอีกบ้าง นี่แน่เป็นไงหัวใจยังอยู่ครับหัวใจหลุดเรียบร้อย อ๋อเรียบร้อยครับผมตอนนี้ก็ต้องทำการเอาหัวใจออกมาครับหัวใจดวงเก่านี่ใช้ไม่ได้ครับผมเป็นคนที่แบบว่าใจด้านครับใจตายไปแล้วเรียบร้อย <laughs> โอเคคุณทำนี่ก็คือหัวใจอันเก่าของคุณครับถ้าทางจะไม่ได้ใช้แล้วเดี๋ยวหมอขอเก็บไว้กินแล้วกันครับผม โยนไปเลยฝากพยาบาลเก็บด้วยนะครับตอนนี้ก็เปิดหัวใจ เปิดหัวใจ นี่ สำหรับคุณนี่จะเอาหัวใจดวงไหนดีครับผมสำหรับคนร่ำรวยอย่างคุณนี่ผมจะให้เกียรตินะครับ โดยการเอาหัวใจทองคำนี่โยนทิ้ง แล้วก็ใส่หัวใจหินให้คุณแทนครับผม มา เอาหัวใจหินไปเลยอ้าวเฮ้ย ติดกระดูกอีกปะโทนี่แน่เรียบร้อย <laughs> ท่านประธานาธิบดีของเราก็รอดเรียบร้อยนะเป็นที่น่ายินดีครับผมโรงพยาบาลของเราจะได้ร่ำรวยมากขึ้นครับ ค่ารักษาของคุณก็ประมาณ 99.99 ล้านดอลลาร์สหรัฐนั่นเอง โคตรแพง เอาละครับก็ทำการผ่าตัดคุณทรัมป์เป็นที่เรียบร้อยนะประธานาธิบดีของเราก็ยังรอดต่อไปครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อนๆรับชมกันด้วยนะครับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บ